สวัสดีจ้ะพี่น้องปองปายจ๋ามาได้อจ้ะอาต่อยผ้ากินอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็มี ข้าวตังจ้ะเขาเอิ้นข้าวตังเนาะจ้ะเนาะข้าวก้นหม้อที่เฮาดงแล้วมันแข็งๆนี่จ้ะมันน่าสิใหม่กว่านี้อีกนิดนึงเนาะ หอมๆยังอุ่นๆอยู่เลยจ้ะ แล้วก็มี ผักอีหยังเนาะ มันเป็นผักของต้นหัวไชเท้ามันสิออกเผ็ดๆเผ็ดๆเผ็ดๆเฟื่อนๆจ้ะอันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าสิเป็นของ ต้นบีทรูทหรือต้นหยังบ่นี่ก็ออกเผ็ดๆเฟื่อนๆแต่อันนี้สิหวานอร่อยจ้ะ มีปลาสลิดนำภูมิใจนำเสนอเลยจ้ะปลาสลิดทอดจ้ะอาต่อยกับไปซื้อแบบปลาสลิดสดมาเนาะที่เขาแช่แข็งก็มาได้สูตรจากแม่ลุงเนาะครัวกันธรรมนีชาแนลเนาะ จริงมันใส่เป็นปลานิ่นเห็ดที่แช่ก็น้ำเกลือแล้วต่อยมา รัดแปลงเอาเป็นปลาสลิดแช่เนาะอาต่อยลดเวลาลงหานาทีจ้ะหยาดมันเข้มหลายอร่อยกำลังดีแฟนอาต่อยกินสองตัวเลยจ้ะ Hello my friend come เด้อ come eat together ลาวสลัดจ้ะอันนี้ก็อร่อยมากเลยจ้ะนี่ภูมิใจนำเสนอเลยจ้ะเบิ่งโอ้พี่น้องจ๋ามาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง อืม อืม ปลาร้าเนี่ยต่อยภูมิใจนำเสนอเลยจ้ะเบิ่ง อืมสีขาว อืม เอาใหม่ให้มังัด อืมอร่อย เอาต่อยหาหมอว่างก็จ้ะ ตะพี่ น้ำปลาร้าต้มเองว่าแซ่บแซ่บ ขอลองท้องก่อนเด้อจ้ะเด้อกินปลากับข้าวนิดนึงก่อน อืม แฟนเอาต่อยแล้วเอาไข่ออกไปถิ่มแม่ไข่ของปลา แล้วว่าเป็นขี้มันว่าสัน จะได้ เข้มกำลังดีเลย บ่เข้มหลาย ทุกก่อนเอาต่อยทำน่ะมันออกเข้มเยอะ มากินเหรียญแนวนี่บ่ได้เลยชุดก่อนนะต่อยเฮ็ด อืม อ่ะ อืม อร่อย เดี๋ยวทอดกรอบๆมันยำได้เลยเนี่ยเนี่ย มาจ้ะมา อืม อร่อย ข้าวบ่มีหม่องว่างเนาะพี่น้องเนาะ ต่อยอยากให้พี่น้องเห็น ถ้วยข้าวอาต่อยน้ำน่ะนี่เนาะ ไม่เห็น เป็นหยังจ้ะบ้างของล่างเอาเนาะ อืม นี่ต่อยมาวางเสียว โอ้ย มันหอมจ้ะ ถ้าผู้ใดมากินข้าวต่อยบุบุเนี่ย ข้าวตังจ้ะ อืม อืมจักพักหยังดอก วิตามินเดี๋ยวนี้ปักกันเนี่ย ต่อยพ่อเองเด้อนี่ ลืมบอกนี่กัน เม็ดผักคุณป่าเราให้มาอร่อยก็เลยเอามาใส่ กล่องพลาสติกจ้ะ เอาน้ำใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็โรยเป็นอย่างชันไว้ <laughs> ไม่ก็ขืนพี่น้องปิดฝาให้แน่นเนาะ มันก็ออกมาให้อย่างถือเลย เม็ดหน่อยๆมันยังมีเลยเอาต่อไปได้ล่างได้ดิ มันอยู่ในกล่องน้ำบสกปรก อืม กินกูก็ข้าวตังนะมันหอมหอมกินข้าวใหม่ก้นหมอเนาะ อืม ไทยใหม่คนนี้หน่อยนึงมันสิกรอบมันจะหอม อืม มันจะออกเผ็ดๆขมๆคล้ายๆวาซาบิจ้ะอันนี้ จักไข่เม็ดหยังมาลองปลูกปลูกเบิดปลูกแล้วกินเบิดเอาต่อย อืม มันข้าวแกมเนาะ อร่อยข้าวตัง เยอรมันก็ เริ่มปลด ล็อกดาวน์นิดนึงละจ้ะ ก็อนุญาตให้มาเจอกันได้ สองครอบครัวเพราะช่วงนั้นบ่ให้เลย ก็คือของอาต่อยก็ลุงนี่ก็ สามารถจะอยู่ได้ดึกแน่เนาะถ้าออกไปข้างนอก ถ้าเด็กที่อายุต่ำกว่ายี่สิบมั้งอาต่อยว่า หรือสามหาเนี่ยอยู่ได้บ่เกินสามทุ่มต้องกลับบ้านกันเนาะ วันอาทิตย์วันเกิดอาต่อยม่วนลูกมากตั้งแต่เที่ยงแล้วมากินราดหนาอาต่อยให้ราดหนาเลี้ยงกัน กินเสร็จกับกินขนมเค้กดื่มกาแฟ ออกไปเดินเล่นกันอีกจ้ะกลับมาก็มาสั่งพิซซ่าเอาพอตอนเย็นอาต่อยบ่เฮ็ดกับข้าวเพิ่มเนาะแต่ราดหนาเหลือเยอะมากเลยจ้ะอาต่อยใบลูกกินซ้ำให้ห่อกลับบ้าน ดึกๆมาอีกกับกินสาหร่ายพวงองุ่น โอ้ยพี่น้องจ๋า ไอ้ที่ตั้งจากต่างประเทศมันพอ พอค่อยปานไหนอาต่อยอยากลองของไทยมากกว่าตอนเนี้ย มันออกเข้มแบบเป็นหมึกเมือก เข้มบ่หลายปานใดหรอกแต่แต่มันออกเป็นเมือก มื้อนี้คอยเบิ่งในของน้องสันติล่ะเดี๋ยวสิลองลองถามเบิ่งว่าส่งบ่ส่งต่างประเทศเนาะ บ่แพงก็ร้อยกรัมร้อยบาทเด้อ คิดว่านะบ่บ่เกินดอก ของเอ่อน้องสันติเนาะเอ้ยมันสันติขันติน้องขันติเขาผู้ใดเป็น YouTube มากันติฮู้ว่าน้องผู้นี้เฮ็ด YouTube ของอยู่เยอรมันแต่เอาต่อยตั้งมาไอ้คลิปสิแล้วเนาะที่กินไปแล้ว ยี่สิบมันเท่าไหร่ ยี่สิบมิลบ่ถึงร้อยกรัมเด้อจ้ะยี่สิบกรัม สิบเอ็ดยูโรตกกิโลละห้าร้อยสี่สิบเก้า พุ่นเด้ ตีเป็นเงินบาทเดี๋ยวห้าร้อยสี่สิบเก้ายูโรตีเป็นเงินไทยกะ หมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่าไหร่สองสามร้อยเท่าไหร่บุญน่ะ เกือบสองหมื่นกิโลหนึ่ง อืม ข้าวตังอร่อย ธนาเอาตัดใส่ใหม่ขึ้นนี่ สุดยอดเลยอร่อย หนู เอาต่อเอาเม็ดมันออก เอาพึ่งไว้ตรงเครื่องทำความร้อน อืม อร่อยจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มักอาจจะว่ามันฝาดมันขมเนาะ เขามาให้อาต้อย อาต้อยก็เอามาเพาะเลยจ้ะเพาะแล้วก็มากินเลย กินไปหลายเทื่อแล้วมันเบิดละเม็ดมัน อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วจ้ะ มันออกขมๆซาซาลิ้นเด้อพักอันนี้ซาซาลิ้นนิดหน่อย สำหรับคนมักเนาะอู้กินกระลาบก็ก่อยก็สิแซ่บเนาะ เพราะไว้พอถึงอาทิตย์ก็ได้กินแล้วเจ้าของพวกนี้ง่ายขึ้นง่าย เอาต่อเม็ดมันแช่น้ำแล้วก็เอาโรยใส่กล่องพลาสติกไว้เนาะปิดฝา ตั้งทิ้งไปมันก็ขึ้น อืม อร่อย เอาต่อแซ่บปลา ปลามันโตหน่อย เอาต่อยก็เลือกตัวใหญ่ไว้คุณลุงมันกินเนาะจ้ะเนาะ ตัวหน่อยเอาต่อยก็มากิน ลุงแล้วแกะกลางยาก อืมแซ่บ อืม อร่อย เยอรมันเนี่ยล็อกดาวน์ยาวเด้อพี่น้องตั้งแต่เดือนไหนเนาะ ตุลาว่าตุลาหรือต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยแต่ก็จำไม่ค่อยได้ ตีหาเดือนเลย ต่อจะเอาไข่เขาพี่น้อง กองแหวงหนาก่อน ไข่เขาเรื่องเหลือง ถ้าเป็นปลาสลิดซื่อๆแบบเขาตากแดดเมืองไทยมากเอาต่อจะบ่ค่อยกล้ากินไข่มันจ้ะเอาต่อย่านไข่แมงวันมันเสี่ยงอยู่นั่นนะ อืม <laughs> เลอ ไข่มันมันมัน ไปเจอกลาง อืมปลาปลาร้าว่าสั่นสาหร่ายพวกองุ่น เมื่อวานเนี่ยเฮ็ดอร่อยโอ้ ข้าว มันข้าวติดปากก่อนเนาะจะถามว่าอยากเองบ่อยากจ้ะเดี๋ยวลองมากินข้าวส้มตำกันอย่างก็เมื่อวาน ถึงในนั้นที่ให้สูตรมากก็ให้ใส่แม็กกี้กับน้ำส้มน่ะนะทอดแล้วก็ให้เฮ็ดแนวนั้นบ่แซ่บจิ้มกับซอสผัดไทยแซ่บ อืม หอมนะ ซดน้ำ <laughs> อืม อร่อย เผ็ดเต็มอร่อยอร่อย กินแก้เผ็ด อืม ใส่มะเขือเทศโพหลายโพดอะต้อย ยังอร่อยอยู่ คลิปนี้ยาวแล้วนะจ๊ะเนาะเอาต่อก็ต้องเอ่ยคำว่าลาก่อนแหละนะจ๊ะเนาะบ่อยากลาเลยจ้ะอยากคุยอยากเมามอยต่อก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักจะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮ็ดคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ